สวัสดีครับ คลิปนี้ผมพามาดูมอเตอร์กระจกไฟฟ้ารถยนต์ของ d-max นะครับ เป็นของรุ่นเก่านะครับ ตัวนี้เป็นรุ่น บี สองพันสาม นะครับ สองพันสาม เป็น d-max ตัวเก่านะครับ ชุดแปลงถ่านก็จะแตกต่างกันนะครับ ชุดจะชุดแปลงถ่านนะครับของมอเตอร์กระจกนะครับ จะไม่เหมือนกันกับ All New ครับ ถ้า All New นะครับ หรือปี สองพันสิบสอง ขึ้นไปนะครับ จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ ตัวนี้ที่ผมถือนะครับ เป็นปี สองพันสิบสอง ขึ้นไปนะครับ แปลงถ่านจะเป็นแบบนี้ครับ ตัวเล็กๆนะ นี่ชุดถ่านจะเป็นเล็กๆนะครับ มาดูปี สองพันสาม บ้างครับ นี่นะครับ แปลงถ่านจะเป็นตัวใหญ่นะครับ เวลาเปลี่ยนนะครับ ต้องบัดกรีนะครับ ต้องบัดกรีตรงจุดนี้นะครับ อันนี้ผมใส่ไปแล้วนะครับ ต้องบัดกรีนะครับ เห็นไหม ต้องบัดกรีให้แน่นนะครับ